สวัสดีค่ะเหล่านักลงทุนทั้งหลาย วันนี้เราจะพามาดูโหมดแก้ไขแผนที่ ซึ่งโหมดนี้จะเป็นโหมดที่ช่วยให้คุณเนี่ยแก้ไขแผนที่ สร้างแผนที่ของตัวเองได้แบบอิสระ แล้วมันทำยังไงเรามาดูกัน ในตั้งค่าแบบรวดเร็วนะคะ คุณจะสามารถปรับตั้งแต่เงินเริ่มต้นรางวัลต่อรอบ หรือเวลาในการเล่นได้ค่ะ อยากได้อันไหนไม่อยากได้อันไหนกดเลือกได้เลยนะ ต่อมาในข้อดั้งเดิมค่ะ ตรงนี้จะเป็นแผนที่ที่เราตั้งค่าเอาไว้ ก็คือจะเป็นแผนที่แบบดั้งเดิมนะคะ เราสามารถเลือกตรงนี้เนี่ยแล้วก็ไปปรับแก้ปรับแต่งตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะโหลดแผนที่เป็นแผนที่ที่เราเนี่ยเคยได้ตั้งค่าเอาไว้หรือยังปรับแก้ไม่เสร็จนะคะ สามารถมากดเลือกตรงนี้ แล้วก็ไปปรับแต่งปรับแก้ต่อได้เลยค่ะ อย่างที่บอกไปในตอนต้นคลิปนะคะ ว่าในโหมดแก้ไขแผนที่เนี่ยคุณสามารถแก้ไขแผนที่ของคุณได้อย่างอิสระเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขเงินที่ได้นะคะ เวลาเดินผ่านจุดสตาร์ทหรือจะเพิ่มรอบในการติดเกาะร้างให้มากขึ้น เพิ่มการ์ดดวงดีออกการ์ดดวงไม่ดีออกก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ในส่วนของช่อง World Championship นะคะ ตรงนี้สามารถมาแก้ไขค่าใช้จ่ายในการจัดงานได้ หรือจะเพิ่มการคูณค่าเช่า เวลาที่จัดงานก็ได้ค่ะ ถ้าคิดว่าตั๋วท่องเที่ยวมันถูกเกินไป ตรงนี้ก็สามารถปรับแก้ได้เหมือนกันค่ะ ในส่วนของภาษีถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันถูกเกินไป ปรับสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่แย่ค่ะ เกมอาจจะสนุกมากขึ้นก็ได้นะ และในอัปเดตใหม่ค่ะ เราสามารถปรับแก้ราคาค่าซื้อ ค่าเช่า และค่าซื้อต่อได้แล้วนะคะ ได้แบบละเอียดเลย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อที่ดิน ซื้อบ้านหลังที่ หนึ่ง สอง สาม หรือโรงแรม สามารถปรับแก้ได้หมดเลยค่ะ อยากให้ที่ดินตรงไหนแพงหรือถูกลงก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้เลยนะ หลังจากที่เราสร้างแผนที่เสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถแชร์ไปยัง Steam Workshop ได้ด้วยนะคะ เผื่ออยากให้คนอื่นเนี่ยได้เล่นแผนที่ของเรา และถ้าอยากรู้ว่าแผนที่ของเราเนี่ยเล่นสนุกไหม ก็สามารถทดสอบเล่นกับบอทก่อนได้ค่ะ ไปค่ะ ไปสร้างแผนที่ที่มีแค่หนึ่งอันในโลกกัน